สวัสดีครับผมพบกับผมช่องเทสเปิร์ม Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม raycity Rebirth นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาบิงโกนะครับบิงโกท่อนะครับ165นะครับ power เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นแรกันนะครับ แล้วก็ไปต่อที่ unique นะครับ เราเรียกว่า เจ็บไม่จำนะครับ ขอซ้ำอีกรอบนะครับ ซีรีส์นี้นะครับ มีแต่เจ็บนะครับ ขอสักท่อสัก3ท่อก็โอเคแล้วนะครับมาแล้วท่อแรกนะครับ เราจะขึ้นไป unique เนาะ ไอเทมหายแตกไป1นะครับ ติด1โอกาสติดก็ยากอยู่นะ ไปเล่นไปนะทุกคน เราก็ใช้ของเยอะมากนะครับ โอเค ติดนะครับ ลงไปทีละท่อนะครับ ปั๊บขอติด ติดมาอีกแล้วนะครับ ขอข้ามขั้นได้ไหมสักท่อนะครับ โอ้โห แตกนะครับ มาดูผู้รอดชีวิตเรานะครับ จะเหลือกี่อัน โอ้ 3-3 เลยนะ โอกาส 50-50 เลยนะครับ โอกาสแตกอะ <coughs> เนี่ยนะครับ โอกาส เราเหลือมาแค่นี้นะ แล้วเราก็นะครับ ดึงของนี่มานะ เราไปวิ่งมา หลังจาก เมื่อคืนนะครับ นะครับ มาลุยนะครับ เอาลงของไปก่อน อย่าไปกระพริบตา อย่าไปหวั่นเกรงนะครับ สูตรเราอะ เฮ้ย ลงให้หน่อยเถอะนะ ลงแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ใช้ไข่มุกดำเยอะเป็นว่าเล่นนะเนี่ย ไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยนะ ลงแล้วตัวนี้ประหยัดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราลงไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นทีเดียว ลงปุ๊บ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 เลย หลบตามันหน่อยนิดนึง นะครับ ลองสูตรใหม่บ้างนะครับ ลงละนะครับ โอเค เริ่มจากอันแรกนะครับ นะ หลบตาไว้ก่อนนะครับ มาที่เศษมณีนะครับ แล้วก็ลงไป โอ้โห แตกหมด เจ๊งเหมือนตามเคยนะ เจ็บไม่จำขอซ้ำอีกรอบนะครับ ซีรีส์นี้ก็ เรียบร้อย ขาดทุนยับนะครับ อย่าไปหาทำนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ มาแบบสั้นๆนะครับ แค่ขอให้ได้ตัดลงก็พอใจแล้วนะ สำหรับผมนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในสตรีมนะทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับผม